คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดยเฟรนแชมพูแชมพูลดอาการผมร่วง ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ ต่อไปเป็นสายของคุณต้าบาริเต้นะครับ คุณเต้บาริต้าครับ <laughs> สวัสดีครับคุณเต้
ครับผมสวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับเต้ครับ มากับเรื่องตกดึกในทางเปลี่ยวลุยเลยครับ
<chuckles> ก็ตอนนั้นนะครับคือมันเป็นช่วงมหาลัยประมาณปี2ปี3เนี่ยแหละแล้ว ทีนี้มันเป็นวันเกิดเพื่อนผมเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้วันเกิดนะแต่ว่าจะไม่ไปกินที่ร้านอยากจะนั่งฉลองกันในห้องแค่แบบกลุ่มเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เลย โอเค ฉลองในกลุ่มเพื่อนก็นั่งกินดื่มกันที่ห้องก็ เมาเละเลยครับวันนั้น
อื้อฮือ
ด้วยความที่แบบพอเมาเสร็จปุ๊บก็เฮ้ย จะกลับบ้านแต่ว่ายังกลับไม่ไหวก็ขอเพื่อนว่าเออเดี๋ยว ขอนอนพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวส่างดีขึ้นเดี๋ยวขี่รถกลับเอง เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึงนอนห้องกูเนี่ยแหละไม่ต้องกลับหรอกดึกแล้วอันตรายนู่นนี่นั่นผมบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรียนเช้าด้วยเดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน
ครับ
ขอแบบเออเดี๋ยว ตื่นส่างเมื่อไรเดี๋ยวกลับเมื่อนั้น ก็นอนไปจนประมาณ น่าจะตี 2ตี 3ประมาณเนี้ยครับตื่นขึ้นมาแบบรู้สึกว่าตัวเองส่างตัวเองสดชื่นขึ้นแล้ว
อืม
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับ แต่จะกลับอะเพื่อนก็ยังห่วงอยู่ว่าแบบ เฮ้ยจะกลับจริงๆเหรอ ไม่นอนก่อนเหรอเดี๋ยวแบบเออเป็นอะไรขึ้นมาบอกเฮ้ยไม่เป็นไรสบายมากตอนนี้แบบส่างแล้วอะไรแล้วซึ่งแบบ เตือนผู้ฟังคนอื่นนะครับว่าแบบ ถ้าเมาแล้วคือ นอนพักดีกว่าอย่าไปแบบขี่รถกลับเองหรือว่าอะไรแต่ด้วยความตอนนั้นคือเรายังแบบวัยรุ่นยังเด็กยังคึกคะนองคิดยังแบบเออไหวอะไรเงี้ยก็เลยขี่กลับครับ
มันดื้อไงมันดื้อไงช่วงนั้นน่ะ
ดื้อดื้อขี่กลับดึกแล้วด้วยเพื่อนก็ด้วยความเป็นห่วงแบบไม่ได้อะไรเพื่อนกลัวเจออุบัติเหตุก็เลยแบบ
เออดื้อ ครับ
อะโอเคไม่เป็นไรอะเพื่อนเพื่อนบอกเห็นเราดื้อก็อาโอเคกลับไป ทีนี้ <clears throat> ระหว่างทางขี่กลับอะครับผม ที่จากหอเพื่อนผมอะกลับบ้านอะ มันไปได้หลายเส้นมากในนครปฐมเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันจะมีเส้นหนึ่งที่ผมขี่ประจำคือถนนเลียบทางรถไฟเลยมันจะขี่ง่ายมากแล้วรถมันจะไม่ค่อยมี
เฮ้ยผมเคยผ่านด้วยคุณเต้
ทีนี้ผมก็ อาใช่ๆแต่ว่าแบบ ผมจะไม่บอกนะว่าจุดไหน
เฮ้ยผมเคยผ่านเส้นนี้นครปฐมเนี่ยเออๆๆ
มันจะเป็น อา ใช่ถนนเลียบทางรถไฟผมก็ขี่มาเรื่อยๆ
ครับ
จนถึงสถานีรถไฟสถานีหนึ่งแล้วกัน
เออ
สถานีนี้ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่พอตัวก็เลย มันต้องผ่านทางเนี้ยแล้วแถวๆนั้นน่ะมันจะมีถัดจากสถานีรถไฟอะครับ อะจะเป็นพื้นที่แบบตลาดสดเป็นสี่แยกอะไรอย่างงี้ ทีนี้ผมก็ขี่ไปจนถึงประมาณจุดเนี้ยอะครับ ผมก็ อะตรงนี้มันเขตชุมชนเนาะด้วยความที่แบบเราเพิ่งดื่มมาด้วยแต่ก็เราก็ส่างแล้วก็มีสติรู้ตัวตัวเองดีอยู่ แล้วก็ชะลอรถเพื่อจะแบบว่าคอยสังเกตรถที่ จะมาในเลนซ้ายแล้วก็เลนขวาครับก่อนถึงสี่แยก ไอ้จุดเนี้ยพอผมขี่ไปเรื่อยๆปุ๊บจังหวะชะลอรถอะครับที่จะหยุดดูรถคันอื่นน่ะ ผมก็มองเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีเป็น ถังขยะแล้วก็โซนนั้นน่ะมันมีหมาแบบพวกหมาจรจัดอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะเลย ผมก็มองไปฝั่งตรงข้ามเห็นเป็นแบบหมาตัวสีดำตัวหนึ่ง
ครับ
ผมก็มองเหมือนหมามันจะข้ามถนนน่ะมันจะกำลังจะข้ามแล้วผมก็แบบอะหยุดรถ หยุดรถเพื่อจะแบบข้ามเพราะว่าถ้าเราตรงไปอะแล้วหมา มันพรวดพราดวิ่งตัดหน้ามาหลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์แบบ หมาตัดหน้ารถอย่างเงี้ยน่าจะรู้ดีว่ามันโอ้โฮเจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บช้ำอะมันไม่มีคู่กรณีเราต้องรักษาเราต้องดูแลตัวเองอะครับ
ครับ
ก็เลยแบบอะหยุดมองปุ๊บแล้วตรงนั้นมันเป็นมุมมืดพอดีเลย พอตรงนั้นน่ะพอมัน กำลังจะเดินข้ามถนนน่ะครับ ผมก็มอง พอจังหวะ ไอ้หมาตัวนั้นน่ะเข้าข้ามเดินขึ้นบนถนนแล้วพอโดนแสงไฟแล้ว สิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่หมา
หือ
<chuckles> มันไม่ใช่หมาแต่ว่ามันเป็นแบบ เป็นคนน่ะครับ
ฮะ
ตัวขาดครึ่งตัว
เฮ้ย
แบบตัวขาดครึ่งตัวแล้วก็ค่อยๆคลานข้ามไปอะครับ
โอ้โฮ
แต่แบบมันระบุไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วก็เอามื
แต่สิ่งที่
อแบบ
ใช่ครับใช้มือเนี่ยมือสองข้างเนี่ยค่อยๆคลานไป
โอ้โฮ ครับๆครับ
ผมเห็นแบบตอนนั้นคือแบบหัวตั้งแบบหัวตั้งขนลุกทั้งตัวช็อกครับ ช็อกแบบขาแข็งอะแล้วคือแบบขยับไปไหนไม่ได้ตอนนั้นกำลังอึ้งกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าแล้วคือแบบมันคลานแบบ slow motion แบบ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
อืม
จนแบบว่าข้ามถนนเสร็จปุ๊บแล้วก็หายเข้าไปในซอยมืดข้างๆทาง
ครับ
แล้ว ไอ้สิ่งที่เห็นที่มันเป็นสีดำแบบนั้นน่ะคือมันไม่ใช่แบบดำเพราะ เป็นเหมือนขนหมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันดำเพราะว่าเลือดอะมันท่วมจนถึงหัวอะครับแล้วมันเป็นเหมือนเลือดที่แบบ แห้งๆเก่าๆจนเป็นสีดำคล้ำแบบ
อื้อฮือ
มืดเลยอะครับ
ครับ
ผมก็ ตอนนั้นคือแบบหัวตั้งแล้วแบบโอ้โฮ แบบ <tsk> ไอ้อย่างงี้แหละที่ไม่อยากเจอถ้าผีแบบตั้งใจมาหลอกตรงๆแบบ ปึ้งให้เห็นอะอันเนี้ยคือจะแบบพร้อมบวกพร้อมอะไรมากจะไม่กลัวเลยแต่ว่า ผีที่ออกมาในช่วงเวลาของเขาในวาระกรรมของเขาอันเนี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยสำหรับผม
เข้าใจมันชัดเจนเหลือเกินครับ
คือ ใช่เราไล่ไม่ได้เราทำอะไรกับเขาไม่ได้เขาต้องทำอย่างงั้นอยู่ซ้ำๆแบบ อยู่อย่างงั้นในช่วงเวลาของเขาอะครับแล้วผมเนี่ย ดันไปเผลออยู่ในช่วงเวลาจูนติดกับเขาพอดี
อืม
พอหลังจากนั้นน่ะครับผมเห็นอย่างนั้นแล้วแบบโอ้โฮ <tsk> เจออะไรวะเนี่ยแบบอื้อฮืออันนี้คือจังๆที่แบบน่ากลัวที่สุดเลยเพราะว่า มันเป็นภาพที่แบบนึกสภาพว่าเรา ขับรถกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์กลับอะแล้วเราเจออะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ ขาดครึ่งตัวแล้วคลานข้างถนนต่อหน้าในระยะแบบไม่เกิน10เมตรอะครับคุณแบงค์
ครับ
ใช่ โอ้โฮตอนนั้นคือแบบ
มันติดตาเนาะ
โอ้โฮติดตาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านอะใช้คำว่าขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแบบไม่มองกระจกหลังอะครับ คือแบบคันเร่งมีเท่าไรผมบิดหมดเลยอะจนกลับไปถึงบ้านนอนตื่นเช้ามาก่อนไปเรียนก็รีบไปทำบุญให้เขา เสร็จแล้วอะครับเรื่องเนี้ยมันติดอยู่ในใจผมมาแบบเป็นปีๆเลยจน <tsk> ผมแบบไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะ ด้วยความเมา หรืออะไรแต่ คือพูดกับตัวเองแล้วตอนนั้นคือ พูดได้เลยว่าสติตัวเองอะมีแบบ 100% มีสติสัมปชัญญะ 100% ถึงจะดื่มไปก็เหอะแต่ว่าสิ่งที่เห็นอะมันไม่ใช่เพราะความเมาแน่นอนจนแบบ มันผ่านไปประมาณปีกว่าๆผมได้มีโอกาสเข้าไปเล่นแอปชื่อ Clubhouse
อืม
Clubhouse ก็คือจะเป็นแอปแบบพูดคุยเล่าเรื่องเป็นในกลุ่มห้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมอะ
ครับ
ได้เข้าไปห้องคุยห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องแบบห้องเล่าเรื่องผี เป็นห้องเล่าเรื่องผีค่อนข้างใหญ่เลยนะตอนนั้น ก็เข้าไปพูดคุยไปอะไรจนแบบ ได้มีโอกาสไปเล่าเรื่องเนี้ยในห้องนั้น พอแบบเล่าเล่าไปอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบเหตุการณ์ที่ผมเจอเนี่ยจนจบเสร็จปุ๊บ พี่ที่เป็น Moderator ที่เป็นเจ้าของห้องก็แบบอืมน่ากลัวนะแล้วก็ มีพี่อีกคนหนึ่งเขาพิมพ์ขึ้นมาว่าเฮ้ย เขาก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้คุ้นๆเขาก็ขอขึ้นมาพูด บ้างเขาก็มาถามผมว่า เต้ ที่เต้เจออะมันคือ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมแยกประมาณนี้ ลักษณะประมาณนี้ผมบอกใช่พี่ตรงเป๊ะเลยพี่รู้ได้ไง แล้วพี่คนเนี้ยครับขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาชื่อพี่ณัฐ พี่ณัฐแกจะเป็นมีอาชีพเป็น Shaman ครับ
หือ Shaman
Shaman คืออาชีพหมอผีที่เป็นหมอผีนานาชาติครับผม
ฮะเหรอ Shaman
ใช่ๆๆ <coughs> Shaman หมอ
หมอผีนานาชาติ
ใช่ๆเป็นหมอผีที่แบบค่อนข้างที่จะ สื่อแล้วก็สัมผัสได้เกือบทุก ใช้คำว่า ทุกแขนงดีกว่า Shaman โดยรวมอะครับเพราะว่าแบบพื้นฐานบ้านพี่เขาเป็นร่างทรงด้วยอะไรด้วยเขาก็ชอบศึกษาเรื่องเนี้ยจนแกไปเป็นอาชีพแบบอาชีพ
อ๋อครับ
Shaman จริงๆเลย <chuckles>
ครับ
ก็คือตอนนี้แกน่าจะอยู่ต่างประเทศจำไม่ได้ว่าอยู่อเมริกาหรืออังกฤษ
อืม
แกก็บอกว่า ตรงนั้นน่ะ แถวนั้นน่ะพี่อะมีบ้านอยู่ตรงนั้นเป็นบ้านเก่าพี่ เขาบอกว่าเมื่อประมาณแบบอุ๊ยนานแล้ว30-40ปีแล้วก็คือตรงนั้นก็คือมันเป็นทางรถไฟแล้วก็เป็นถนนเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่มีไม้กั้น มันมืดมันเปลี่ยวประมาณเนี้ยครับก็คือมีคนเมาอะเขาเมาแล้วก็ ไปนอนเหมือนเดินผ่านทางรถไฟตรงนั้นน่ะแล้วก็ถูกรถไฟชนทับร่างขาดครึ่งแล้วก็เสียชีวิตคาที่ตรงนั้น
อืม
แต่มันพีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเต้เชื่อไหมเรื่องมันเกิดมา30-40ปีไม่เคยมีใครเจอเลยเต้เนี่ยคนแรกที่เจอโชคดีมากนะน้อง
อือ
ผมก็แบบโอ้โฮพี่โชคดีตรงไหนอะ
อืม
ไอ้แบบไอ้คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่รู้เรื่องอะไม่เจอแต่คนที่มาเจอมันคือกลายเป็นตัวผมที่แบบ เหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้ว30-40ปีแต่เขายังอยู่แล้วกลายเป็นผมคนที่แจ็กพอตอะได้ไปเจอเขาอะครับผม
ครับ
ใช่มันก็เรื่องก็ประมาณเนี้ยแต่ว่ามันแบบเอาเรื่องนี้มันค่อนข้างสั้นอยู่ก็เลยแบบจะเล่าดีไหมแต่ทีมงานบอกเอาก็เลยโอเคมาเล่าให้ฟังดีกว่า
โอ้โฮมันจังๆไงครับมันจังๆ
ใช่มันจังๆมันไม่มีอะไรต่อจากนั้นคือมารู้ทีหลังแค่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วผมเป็นคนแรกที่ได้เจออะครับ
มันจัง เออชาวบ้านเขาเนี่ย <coughs> ไม่เคยมีประวัติที่มันได้เจอ
ใช่ๆตรงนั้นน่ะ
คนขาดครึ่งตัวผีขาดครึ่งตัวคลานผ่านหน้าเราไปอย่างงี้ไม่เคยเจอไม่เคยมี
ใช่ครับ
ไม่เคยมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เคย
คุณเต้คนแรก
<coughs> ใช่ครับผมเป็นคนแรกแล้วหลังจากนั้นน่ะเคยมีอีกคนหนึ่งที่เขาเคยเจอแต่ว่าเจอเหตุการณ์เหมือนกับผมเลยแต่ว่าเขาก็เป็นคนเดียวเหมือนกันที่ได้เจอก็คือ
เออ เออ
detail ประมาณเนี้ยคือขี่รถผ่านในช่วงเวลาเนี้ยครับแล้ว เขาก็เจอเหมือนกันซึ่งคนเนี้ยเขาไปเล่าไว้ในเพจเพจหนึ่งใน กลุ่มจังหวัดนครปฐมเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ที่แบบเหมือนเขาตั้งกระทู้ว่าตรงไหนที่แบบผีเฮี้ยนหรือว่าอะไรเงี้ย คนอื่นก็จะเล่าว่าแบบ
เออ
มศิลปากรนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยว่าผีเฮี้ยนแต่คนเนี้ยเป็นคอมเมนต์เดียวเลยที่แบบ เจอเหมือนผมที่เขาบอกว่าตรงทางรถไฟตรงนี้ตึ๊ดๆๆๆๆเจอคนขาดครึ่งตัวคลานข้ามถนนเวลาตี
อืม
3ตี 4เออคือผมไล่อ่านคอมเมนต์หมดเลยมีคอมเมนต์เขาแค่คอมเมนต์เดียวที่เจอตรงเนี้ยเหมือนกับผม
เออเป็นสองคนผู้โชคดี
ใช่ผมก็เลยทักเหมือนทักไปถามรายละเอียดกับเขาอะเขาก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าเจอแบบเนี้ยๆๆเหมือนผมเด๊ะเลย
มันก็ตามที่คุณเต้ว่าแหละเป็นวาระกรรมเป็นจังหวะ ที่มันจะได้พบเจอกันพอดีอะโอ้โฮแต่ผมแค่ผมคิดภาพตามนี่ผมก็ช็อกไปแล้วอะ
ใช่ครับใช่
คือที่เขาบอกว่าแบบโดนผีหลอกจนหัวโกร๋นผมร่วงผมหงอก มันก็ต้องจังหวะแบบนี้แหละครับที่มัน
โอ้โฮผม คือความรู้สึกอะ
ชัดเจนเหลือเกิน
ใช่ความรู้สึกของผมตอนนั้นน่ะคือเหมือนมีใครเอามืออะมาจิกหนังหัวแล้วก็ดึงแบบสุดแรงเกิดอะครับ แบบนั้นเลยผมแบบโอ้โฮแบบ
อ๋อ
<tsk> ใช้คำว่าภาพติดตาแบบ
คือผม คือถ้าใครผ่านแถวนครปฐมนะครับ <coughs> รางรถไฟเนี่ยมันจะยาวมากๆมันจะยาวอะ
ใช่ครับใช่
มันไม่รู้ว่า คือก็ไม่ทราบได้เหมือนกันว่าไอ้จุดที่คุณเต้เจอเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่ใครที่เคยไปนครปฐมผมไปบ่อย
เออ
คือไปมีบ้านรุ่นน้องอยู่ด้วยก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปทำบุญด้วย
อืม
รางรถไฟเนี่ยมันจะยาวมากๆแล้วก็จะมีจุดข้ามรางรถไฟเนี่ยอยู่หลายจุดมากครับ
ครับผม ใช่ๆจุดข้ามมีหลายจุดแต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าจุดไหน
โอ้ยหลายจุดนะฮะ เออหลายจุดมั่งเป็น
โอ้โฮแต่
อืม
บอกเลยว่าหัวตั้งจริง
โอ้ยตั้งเสร็จแล้วก็ล่วงกันได้เลยนะครับผมอะ
ใช่โอ้โฮเกือบใช้คำว่าหัวโก๋นอะคือแบบโอ้โฮตอนนั้นคือแบบรู้สึกคิดว่าตัวเองอะจะหัวแบบผมไม่มีแล้วอีกวันหนึ่ง
ก็ใครที่ฟังอยู่แล้วอยู่นครปฐมตอนนี้เนี่ยลองแชร์ มาได้นะครับแต่ไม่ทราบจริงๆว่ามันอยู่จุดไหนเพราะมันเป็นทางรถไฟที่ยาวมากๆจริงๆมันมีทั้งจุดข้ามมีทั้งจุดเรียบทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันเยอะที่นครปฐมอ่ะ
มันเยอะมันเยอะครับ
เออหลายจุดหลายจุดแล้วก็ ถ้าขับไปตอนกลางคืนตีสามตีสี่ก็เปลี่ยวนะต้องยอมรับว่าเปลี่ยวเหมือนกัน
ใช่ เปลี่ยวคือต่อให้แบบไฟสว่างแค่ไหนผมพูดเลยว่ามันเปลี่ยวจริง
ผมเคยไปนอนบ้านรุ่นน้องอ่ะ2 ทุ่มนี้เงียบกิ๊บเหมือนเขาเข้าไปอยู่ในเมืองกันหมดแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ๆ
อันนี้มันจะอยู่ชานๆหน่อยใช้เวลาจากแถวๆนั้นเนี่ยเข้าไปในเมืองเนี่ยประมาณสัก20
ใช่ครับ
นาที
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออเฮ้ย
แต่ว่านครปฐมนี่ผมก็เจออยู่แบบเป็นแบบหย่อมๆใช้คำว่าเจอเป็นแบบหย่อมๆดีกว่า
<laughs> โอ้โหเจอแบบหย่อมๆวัดเยอะนครปฐมนี่วัดเยอะอืมวัด
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเล่าเพิ่มแล้วกันมันจะมีอยู่วัดวัดหนึ่งเป็นทางผ่านกับบ้านผมเนี่ยแหละแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่เลียบทางรถไฟแต่วัดเนี้ยจะเลียบคลอง
ครับ อืม
วัดนี้จะเลียบคลองแต่ว่าจะไม่ใช่ อ่าไม่ใช่วัดในเมืองอยู่ในอำเภอเมืองแต่ว่าไม่อยู่กลางอำเภอเมืองอะจะอยู่แบบขอบๆหน่อย
อืมๆๆๆรอบรอบนอกรอบนอกครับครับ
ใช่แล้วหลังวัดเนี้ยมันจะถนนน่ะถนนที่ผ่านวัดเนี้ยมันดันทะลึ่งตัดผ่ากลางป่าช้าวัดนี้อะครับ
วัดดังเปล่า
ไม่ได้ดังมากแต่คนในพื้นที่รู้จัก
ไม่ดังนะโอเคๆ ครับๆ
ใช่ครับซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นแบบเป็นโกศเก็บกระดูกแบบ
โอ้โฮ
ล้วนๆเลยแล้วน่าสมัยก่อนน่าจะเป็นแบบป่าช้าที่ไว้เอาไว้ฝังศพด้วยแหละครับ
โอ้โฮครับ
ใช่ ทีเนี้ยผมอะขี่ผ่านเส้นเนี้ยประจำโอ้โฮเป็นอะไรที่แบบว่าปกติแบบ normal type มากในการผ่านเส้นทางนี้ แต่ว่ามันมี2เหตุการณ์ที่ผมอะผ่านตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเพื่อแบบไม่ให้มันสั้นเกินไปแล้วกันเนาะ
ได้ๆๆๆ
อา2เหตุการณ์เนี้ยมันอยู่ในช่วงเวลาปีเดียวกันเมื่อปีที่แล้วเลยสดๆร้อนๆคือผมอะจะทำงานอยู่คาเฟร้านหนึ่งตอนนั้นทำงานอยู่ที่นครปฐม แล้วช่วงกลางวันอะร้านมันจะเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับกลางคืนก็จะเป็นลานชิลผมก็จะแบบทำ2กะเลยเป็นกลางวันก็คือเป็นบาริสต้ากลางคืนเป็นแบบเป็นเด็กดูแลในร้านเป็นเสิร์ฟแล้วก็ดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ร้านจะปิดประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืน แล้ววันนั้นน่ะก็คือเลิกงานแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเป็นเรื่องปกติเลยแล้วผมอะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบสาย Touring อะรถมอเตอร์ไซค์ก็จะติดสปอตไลต์ ก็จะติดสปอตไลต์พอเปิดสปอตไลต์อะคือด้วยความมันไม่มีรถสวนอะผมก็เปิดสปอตไลต์ส่องจ้าเลยทีนี้พอจังหวะผ่านวัดนั้นน่ะมันต้อง เลี้ยวแบบข้ามคลองอะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายถึงจะทะลุหลังวัดที่เป็นป่าช้าใช่ไหมครับ
อืม ครับ
จังหวะที่ผมข้ามคลองแล้วเลี้ยวซ้ายอะไอ้ไฟสปอตไลต์อะมันส่องเข้าไปตรงโกศเก็บกระดูกอะ เห็นแบบพอสาดไปปุ๊บเห็นหมดเลยโกศทุกโกศอะมีเหมือนแบบ
อื้อฮือ
ให้คุณแบงค์จินตนาการว่าเห็นเคยแบบไปที่แบบ ลพบุรีอะที่เห็นลิงแบบเกาะอยู่ยอดพระปรางอะแล้วเอียงตัวออกมา
อื้อฮือครับ
แบบนั้นน่ะเป็นตัวดำๆอะทุกโกศเลยเกาะอย่างงั้นน่ะ
เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย
ใช่ผมแล้ววันนั้นมันเป็นวันพระใหญ่ผมแบบเชี่ยตอนนั้นแบบ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โฮ
<chuckles>
<chuckles> ขอโทษครับตอนนั้นคือแบบอุ๊ย
เฮ้ย ผมเห็นภาพว่ะคือสมมุติมีประมาณสัก
ใช่ตอน
เป็น100โกศ
แบบไม่อาจจะไม่ถึง100 แต่ว่าแบบโอ้โฮ
ก็เขา สมมุติแบบเยอะมาก
อาใช่ครับ
แล้วแต่ละโกศเนี่ยเหมือนมีเจ้าของโผล่หน้าออกมา
ใช่คือแบบผมว่าไม่ใช่เจ้าของผมว่าน่าจะเป็นประมาณแบบสัมภเวสีอะแบบแต่ว่าคือเกาะแบบเกือบทุกอันอะเกาะแล้วแบบเอียงตัวเหมือนลิงเกาะแล้วเอนลงมาข้างๆให้นึกคิงคองแบบหนังเรื่องคิงคองที่มันเกาะยอดตึกอะครับแบบนั้นเลย
อุ๊ยคุณเจอแต่ละช็อตเลยนะคุณเต้เนาะ
ผมเจอแบบผมก็ตกใจแบบพอไฟสาดปุ๊บคือเหมือนแบบเขาก็รู้ว่าเราเห็นแล้วเขาคือเขาก็กลัวคนน่ะผมว่าเขาก็กลัวคนเขาก็ตกใจแล้วเขาก็
เขาหลบ
เอาตัวแบบเอียงหลบเข้าไปฟึบ คือมันไม่ได้หายอะพี่มันหลบเข้าไปแต่มือมันยังเกาะอยู่ที่โกศอะ ผมก็แบบ
โอ้โฮ
โอ้โฮเยอะเลยผมว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเราขี่ผ่านประจำก็แบบ เออถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วดูลักษณะแล้วคือเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอก เขาแบบอยู่ในที่ของเขาอะเราแค่ไปผ่านที่ของเขาก็เลยอ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้นะ
อาๆๆ
โอ๊ยขี่ผ่านไปอีกวันก็ไปทำบุญให้
ครับ
แต่หลังจากนั้นน่ะผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่ง จุดเดิมที่เดิมครับแต่ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยอีกเหตุการณ์หนึ่งคือ โซนนั้นมันจะมีจุดที่ว่าเขาอะจะเอาศาลเก่าอะครับมาทิ้ง
ครับ
ศาลเก่ามาทิ้งแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีพวกตุ๊กตานางรำพวกอะไรเงี้ยก็ทิ้งตามประสาของชาวบ้านอะครับที่เอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นหลังวัด ทีเนี้ยวันนั้นน่ะมันมีอยู่ ศาลศาลหนึ่งที่แบบเป็นศาลแบบค่อนข้างใหม่เลยเอามาทิ้งแล้วศาลเนี้ยมีตุ๊กตานางรำอยู่แค่ตัวเดียวแต่เป็นตุ๊กตานางรำไซซ์ประมาณแบบ ตุ๊กตาบาร์บี้อะครับ
ใหญ่อยู่นะ
อาใหญ่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่
อืม ครับ
เป็นไซซ์ประมาณตุ๊กตาบาร์บี้ตอนกลางวันผมขี่ผ่านไปทำงานตอนเช้าไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
พอเลิกงานกลางคืนขี่กลับเส้นทางเดิมผมก็มองว่าไอ้ตุ๊กตานางรำอะยังอยู่ไหม เราก็แบบว่าเราเป็นคนขี้สงสัยโอ้โฮก็ขี่ปุ๊บผมเห็นแล้วไฟส่องไปแล้วรอบนี้ไม่เจออะไรเกาะอยู่ที่โกศแต่รอบเนี้ย ตุ๊กตานางรำยังอยู่ ผมก็ขี่แบบชะลอก็มองเออแต่ว่ามันเป็นตุ๊กตานางรำที่ค่อนข้างแบบสภาพค่อนข้างใหม่อะแล้วคือชุดอะมันเป็นชุดแบบ
อืม
ประดับยังสวยอยู่เลยเครื่องประดับเครื่องอะไรอะในชุดอะยังครบผมก็แบบ เฮ้ยมันยังใหม่ทำไมเขาเอามาทิ้งวะ สักพักหนึ่ง จากไอ้ตุ๊กตานั้นน่ะตัวมันค่อยๆโน้มลงแบบโน้มลงเหมือนคนค้อมคำนับอะครับ
อืม
อาใช่โน้มลงแล้วค้อมคำนับแบบช้าๆอะผมก็คิดว่าตุ๊กตามันหักมันล้ม พอผมก็แบบหยุดมองเลยพอหยุดมองปุ๊บตัวมันดีดกลับขึ้นมาตึ้งตั้งตรงเลยผมตกใจตอนนั้นน่ะแบบ
โอ้โฮ
ตกใจผมก็แบบเอาอีกแล้ว
โอ้
ผมก็แบบ จะเอาอะไรตอนนั้นคือแบบจะเอาอะไรจะหลอกใช่ไหม
เออ
หลอกแค่นี้ไม่กลัวหรอกมีมากกว่านี้ไหม
เออ
ตอนนั้นคือแบบ <tsk> ไม่ไหวแล้ว
ไปท้าทายอีกเออๆ
เออ สรุปก็คือไม่มีอะไรผมก็เลยขี่กลับบ้านไป
ครับ
แล้วอีกวันหนึ่งผมก็กลับมาทำงานปกติเนี่ยแหละครับผมเห็นเป็นลุงคนเก็บของเก่าอะแกมารื้อเก็บของตรงศาลเก่าอะไรพวกนั้นมาเก็บขวดเก็บอะไรแล้วแจ็กพอตคือแกอะอุ้มไอ้ตุ๊กตานางรำนั้นน่ะขึ้นรถแกกลับไปด้วย
อืมแล้วลุงเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ใช่และ
ลุง
ไม่เจอแล้วครับไม่รู้ว่าแกเอาไปไหนหรือว่าแกเอาไปขายต่อหรือว่าอะไรยังไงก็คือ
สบายดี
ถ้าใครเจอไอ้ตุ๊กตานางรำไอ้ตัวเนี้ยแล้วมีเรื่องเล่าอะมาเล่ากันได้นะครับ
โอ้โฮอานี่คือ2เรื่องเล่าที่แถมมา
ใช่ๆก็ประมาณนี้ครับผม
ผมว่า คุณเต้มีเซนส์แหละแล้วก็ชอบเจอจังหวะอะไรแบบเนี้ยที่จะพบเห็น
ใช่ใช่ครับ
พบเห็นเขาได้เลย อันดับแรกนะคุณเต้คุณไปเปลี่ยนไฟก่อนครับเอาไฟให้มันเป็นปกติเหมือนชาวบ้านเขา
ใช่ ไอ้ไฟปกติมีแต่ว่าผมอะจะเปิดเฉพาะตอนที่แบบถนนมันมืดหรือว่าแบบไม่มีรถสวนอะไรอย่างเงี้ยเวลาขี่ออกทริปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วเวลากลับบ้านก็เลยเปิดไอ้นี้มันก็เลยโอ้โฮมันสว่างกระจายเลยสิทีนี้
ใช่แล้วแบบ แล้ววันนั้นคือแบบแจ็กพอตอะแบบโอ้โฮ
เออ เราก็เตรียมไว้เพื่อให้ไม่น่ากลัวแต่พอเปิดไปแล้ว
ใช่
น่ากลัวกว่าเดิมนะครับไอ้ไฟเนี่ย
ใช่น่า
ใช่เปล่า
ใช่น่ากลัวกว่าเดิมครับ
โอ้โฮ ใช้ได้เลยนะคุณเต้นี่ไม่ต้องเจออะไรที่มันวับๆแวมๆเลยนะครับจัดเต็มตลอดเลยครับจัดเต็ม3เรื่องนี้อื้อฮือเน้นๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ผม ใช่แบบเอาแบบเน้นๆเลยเพราะว่าแบบ
โอ้โฮเน้นจริง
คือเจอแบบเจอแต่ประมาณอย่างเงี้ยเจอคือจะไม่ค่อยแบบมี story ว่าผีมาตามรังควานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเจอแบบเนี้ยแล้วแบบเจอแล้วจบอะส่วนมากจะเจอในรูปแบบที่
อ้อ ครับ
เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วเขาออกมาในช่วงเวลาของเขาหรือไม่ก็แบบมาหลอกแต่ว่ามาหลอกแบบ
อะฮะ
ไปไหนไม่ได้อะหลอกได้แค่ตรงนั้นน่ะครับประมาณนั้น
เออ เหมือนเขาก็อยู่ของเขาแต่พอคุณไป ก็เป็นจังหวะที่จะต้องเห็นพอดีแล้วน่าจะมีเซนส์ด้วยก็เลยทำให้เห็นอะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
โอ้โฮขอบคุณมากๆสำหรับ3เรื่องเล่านี้เน้นๆ
ใช่ครับ ครับผม
เนื้อๆโหดๆกันเลยลองคิดภาพตามครับทุกคนครับถ้าคุณเจออะไรแบบเนี้ย มันจะขนาดไหนครับ ไม่ต้องอารัมภบทอะไรเยอะเลยฮะ เต็มๆอย่างที่คุณเต้พูดเมื่อสักครู่นี้ เจอแล้วจบครับ
ใช่ครับ
โป้งเดียวจบเลยฮะ ว่าจะมีสติหรือไม่มีสติฮะ เออ
ใช่
ง่ายๆแบบนี้เลย ทุกวันนี้ยังคงมีเซนส์อะไรประมาณนี้อยู่ไหมคุณเต้
ก็มีอยู่บ้างเจอบ้างครับอย่างล่าสุดก็คือแบบย้ายตอนที่มาอยู่ที่นนทบุรีก็มีเจออยู่
อืม เออเดี๋ยวไปรวบรวมมาแล้วกัน เอาแบบรวบรวมช็อตโบ๊ะ
ใช่ครับแต่ว่า
โป๊ะปะโป๊ะปะเนี่ย
ครับแล้ววันเนี้ยคือแบบวันนี้สดๆร้อนๆเลยเมื่อตอนบ่าย
เอ้ยวันนี้เจออีกแล้วเหรอ เอ้ยยังไงยังไง
เพิ่งแบบเพิ่งสัมผัสประสบการณ์คำว่าผีอำครั้งแรก
อ๋อ
ใช่ก็คือแบบนอนก็นอนอยู่อะครับแล้วคือแฟนก็อยู่ข้างๆเขาก็ดูซีรีส์ของเขาใช่ไหมแล้วผมก็หลับไปแล้วทีนี้ผมตื่นขึ้นมารู้สึกว่าตัวตัวเองอะหนักแบบหนักขยับไม่ได้เลยมันไม่เหมือนแบบเมื่อครั้งที่แล้วที่เล่าเรื่องเจ้าแก่นแก้วที่ว่าน้องมาเหยียบอกใช่ไหมครับ
เออ อาใช่ๆ
แต่ว่ารอบเนี้ยคือแบบมันขยับไม่ได้ปากจะอ้าก็อ้าไม่ได้คือตาก็ลืมไม่ได้คือผมได้แต่แบบหลับตาแล้วกลอกตาไปมาอะครับ
เออ
แล้วคืออยู่ในตท่าตัวเองแบบนอนคว่ำผมขยับไม่ได้เลยแล้วได้ยินเสียงอะแฟนดูซีรีส์อยู่ข้างล่างเอ๊ยอยู่ข้างๆเขาก็ดูคือเขาก็ดูไปแต่ว่าผมอะหลับอยู่ผมแบบจะพูดจะอะไรเงี้ยแบบเสียงแบบ
เออ เออ
<coughs> อยู่อย่างเงี้ยในคออะคือเสียงไม่ออกจนแบบเฮ้ยนอนนานเกินไปเป็นเหน็บเปล่าวะอะไรอย่างงี้คิดว่าแบบเฮ้ยแบบเหน็บกินตัวหรือเปล่าแต่แบบอาการมันไม่ใช่เหน็บกินอะคือตัวมันหนักหนักแล้วแบบขยับไม่ได้แล้ว
เออ อืม
ผมแบบทนไม่ไหวนึกในใจแบบหยาบๆเลยมึงอย่าให้กูหลุดไปได้นะมึงเจอกู
อืมๆ
แล้วก็มีเสียงหัวเราะข้างหูแบบ <hiccups> อย่างเงี้ยผมก็แบบเอาดิมึงอย่าให้กูหลุดไปได้นะมึงจะปล่อยไม่ปล่อยสักพักหนึ่งแบบเหมือนตัวค่อยๆเบาเบาเบาแล้วผมก็แบบลืมตาขึ้นมาก็คือตัวก็ขยับได้ปกติเลยถ้าคนที่มันเป็นเหน็บอะครับคือมันต้องแบบว่ามานวดมาแบบรู้สึกแบบเจ็บปวดแบบเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่คือแบบพอแบบหลุดได้ปุ๊บคือลืมตาขยับแขนขาได้ปกติ
คือมันจบตั้งแต่ได้ยินเสียงฮิๆๆแล้วครับอันนั้นไม่ได้แบบ <chuckles>
ใช่แล้ว ผมก็บอกว่ามึงจะปล่อยไม่ปล่อยแบบนึกในใจแบบอย่าให้กูหลุดไปได้นะมึงนั่นแหละก็เลยหลุด
เออ โอ้โฮแหมโดนสดๆร้อนๆเลยก็อาจจะเป็นมีกุมารไหมอะที่บ้านมีกุมารมีเลี้ยงอะไรไหม
ใช่ อาจจะเป็นแบบ ไม่มีครับผม
ไม่มีเป็นเจ้าที่มั้งเนาะ
อืมเจ้าที่ที่นี่ค่อนข้างดีอะครับน่าจะไม่
ผีในห้องเป็นผีในห้องครับเป็นผีในห้อง
ผีในห้องไม่เคยเจออะครับ <chuckles> ไม่ถ้ามีอะคือแบบเราน่าจะรู้แล้วแหละแต่ว่าไม่น่ามีอาจจะเป็นแบบหรือว่าเราอาจจะคิดไปเองคิดมากแล้วก็อาการแบบอาจจะเป็นอัมพาตชั่วคราวแบบที่เป็นอาการทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นได้แต่ว่าแบบ
<chuckles> ก็ดีแล้ว <chuckles> เออ ก็อาจจะเป็นได้
มันเข้าข่ายคำว่าผีอำก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ
ตอนแรกผมก็กะจะบอกแบบนั้นแหละบางทีอาจจะเป็นร่างกายของเราพักผ่อนน้อยมัน
อา
จะม
อาจจะใช่
ี อาการทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละแต่พอบอกว่ามีหัวเราะฮิๆๆนี่ก็ลอง <chuckles> ลองไปคิดดูแล้วกันว่ามันคืออะไร
<chuckles>
<chuckles> เหรอเออ
อาจจะคิดมากไปเองอะไรอย่างงี้ครับ
เออหรืออาจจะได้ยินซีรีส์หรือแฟนฮิ ใส่ข้างหูหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้ขอบคุณคุณเต้มากๆครับสำหรับเรื่องเล่าโอ้โหเป็นเรื่องสั้นแต่พอมารวมกันแล้วเนี่ยสุดยอดจริงๆฮะคุณเต้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายกับชาวฮุกไฟในค่ำคืนนี้ไหมครับ
<chuckles> ก็ไม่แน่ ครับผม อ๋อฝากเหรอครับตอนนี้ก็คือมีจะทำช่อง TikTok เป็นช่องขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวแต่ว่ายังไม่มีคอนเทนต์อะไรลงเลยเปิดช่องเปล่าๆไว้ก่อน
ครับลองให้คนเข้าไปติดตาม
ชื่อช่อง80กม Biker คือ 80 km จุด biker ครับผม
80 km จุด biker
จุด biker ใน TikTok ครับผมก็จะก็คอนเซปต์ก็ประมาณแบบขี่รถท่องเที่ยวใช้ความเร็วไม่เกิน80กิโลเมตรประมาณนี้
เราไปติดตามกันก่อนได้แล้วเดี๋ยวจะทยอยนำคอนเทนต์ลงไปในช่องนี้ที่ TikTok เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคถ้าแบบจะไปทำคอนเทนต์ขับรถไปไหนไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะ
ครับผมขอบคุณครับก็ช่วงนี้
แล้วก็ ครับ
ใครที่ จะเดินทางหรือว่ากลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไม่โดนผีหลอกนะครับ <chuckles>
คุณเต้ระวังเวลาไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องเนี้ย เวลาขับไปไหนก็ผมเชื่อว่าจะต้องเอาไฟที่มันสว่างจ้าๆแบบนี้ไปด้วยอย่าลืมติดกล้องพอสาดไปแล้วเห็นอะไรก็จะได้เอาคลิปมาให้พวกเราได้ดูนะคุณห่วงคุณเถอะครับตอนนี้คุณห่วงคุณดีกว่านะว่าขับไปไหนไม่โดนผีหลอกเนี่ยคุณน่าจะพูดถึงคุณนะคุณเต้นะตอนนี้นะ
ตอนนี้ ครับผม ก็คิดอยู่ว่าแบบ <chuckles> ก็ ช่วงนี้ก็แบบเออชอบ feeling ขี่รถกลางคืนมันไม่ร้อนดีแต่ก็จะมีอะไรให้ลุ้นตลอดเวลาเหมือนกัน
ก็นี่แหละมันก็จะเป็นอีกฟีลนึงนะคุณเต้แต่ขอให้ปลอดภัยแล้วกัน
ครับผม
จะเจอหรือไม่เจออะไรก็แล้วแต่ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันนะคุณเต้นะ
ได้ครับ ครับผมเช่นกันครับ
ขอบคุณมากๆครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน